สำหรับการดู ดวงลัคนาราศีโดยรวมใน ทั้งหมด สิบสอง ราศีนี้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นั้นก็คือดาวพระราหู จะย้ายออกจากการทับลัคนาราศีการเมือง จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนภายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ก็จะทำให้ในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ชาวราศีเมษนั้น ดาวพระราหูนั้นจะเป็นดาววาสนาประจำตัวของคุณ ในเมื่อดวงดาวพระราหูนั้นมีการโยกย้ายก็จะทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีเมษ ต่อจากนี้ไปชาวราศีเมษนั้นก็จะ มีความสุขนึกคิดอะไรก็จะได้ดังใจนึกจะนึกถึงเงินก็จะได้เงิน จะนึกถึงทองก็จะได้ทอง อาจจะเป็นคนที่ร่ำรวย โดยที่ท่านไม่คาดคิด สำคัญไปยิ่งกว่านั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีเมษนั้น ก็จะหลุดพ้นจาก ออกจากเคราะห์กรรมและกำลังจะหลุดพ้นจากเรื่อง ร้ายๆทั้งนี้ก็เพราะว่าดาวพระ ราหูหรือว่าดาว ทั้งหลายนั้นกำลังจะมีการโยกย้ายออกจากความเป็น มรณะ และก็จะไปหลุดพ้น กันในเดือนนี้ และในเดือนตุลาคมนี้จะมีการเริ่มต้นกันใหม่ จะเริ่มต้นของความร่ำรวยความเฮงความปังความสมหวัง ก็จะเข้ามาสู่ชีวิต ถึงว่าจะไม่เต็มร้อยแต่ก็ยังดีกว่าที่ผ่านมา ชาวราศีเมษนั้น ภายในเดือนตุลาคมนี้คุณก็จะมีเกณฑ์ที่ดีแล้ว ก็เพราะว่าดาวพระศุกร์ ก็จะย้ายออกจากภพอริ ดวงชะตามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นั้น ก็จะส่งผลให้ในด้านการเงินที่เคยติดขัด ไม่คล่องตัวต่อจากนี้ไปจะมีความสุข ได้มากขึ้น และการที่ดาวพระศุกร์ย้ายมาอยู่ในลัคนาราศีของคุณ ก็จะส่งผลในด้าน อารมณ์ของคุณ คุณก็จะมีอารมณ์ที่ดี มีจิตใจที่เยือกเย็น จะมีความสุข ใครที่เคยมีปัญหากับเพื่อนหรือว่าที่ทำงาน กันมาก่อน หรือกับใครก็ตามในช่วงนี้ ก็จะมีความเข้าใจกันได้ดีขึ้น ต่อมาภายในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ดาวพระอาทิตย์ก็จะย้ายออกจาก ภพมรณะได้ ก็จะทำให้ชาวราศีเมษนั้น จะพ้นเคราะห์กรรม ถ้าป่วยอยู่ก็จะค่อยๆดีขึ้นถ้าคุณมีอาการ ท้อแท้ไม่อยากทำงาน หรือว่าหมดกำลังใจต่อจากนี้ไปคุณก็จะมี อาการดีขึ้น ในเมื่อดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในราศีตุลนั้น ก็จะทำให้ชาวราศี เมษนั้น มีพลังมากขึ้นและอีกหลายคนที่อยู่ในราศีนี้ จะมีโอกาสได้จับเงินจับทองกันอย่างมากมาย แต่ก็ต้องคอยระมัดระวังภายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ดาวพระราหูนั้นซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณ ก็จะย้ายเข้าสู่ดาวการเงิน เป็นครั้งแรกภายใน สิบแปด ปี ต่อจากนี้ไป สิบแปด เดือนชาวราศี เมษนั้นจะมีเงินมีทองเข้ามาหาคุณ อย่างไม่ขาดสาย เงินที่มานั้นคุณก็ จะมี ทางที่จะจ่ายออกไปอีกเช่นเคย พระราหูนี้ แต่ก็ต้องคอยระมัดระวังเพราะว่าดาวพระราหูนั้น มาอยู่ในการเรือนของเราดาวพระราหูนั้นเขามีฉายาว่าเป็นดาวล้วงทรัพย์ เป็นดาวดึงทรัพย์ของเราดังนั้นเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมไว้ ตัวเราเองนั้นก็อย่าประมาทในช่วงนี้ ในด้านการจ่าย แต่ละครั้งควรตรึกตรองให้ดี ในด้านการงาน ดาวการงานในราศี เมษของเรานี้ ก็จะย้ายออกจากภพมรณะแล้วภายในวันที่ สาม ตุลาคม ดาวการงานที่ว่า ไม่ดี ก็จะหมดไปในช่วงนี้ ต่อไปนี้ในเรื่องการงานก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ที่คุณลงทุนอะไร ไปแล้วหรือว่าลงแรงอะไรไปแล้ว ก็จะได้ผลตอบแทนมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นการดี ถ้าใครไปสมัครงานในช่วงนี้ ก็ลุยได้เลย ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณก็จะได้สิ่ง ดีๆเข้ามาหรือสิ่งที่คุณต้องการ สรุปโดยรวมต่อจากนี้ไปชาวราศีเมษ จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีความสุขทุกนาที จะมีโชคดีๆต่อไป ใครที่เข้ามาฟังกันใหม่ ขอกำลังใจกดติดตามไว้ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ